ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบเฟิร์นกับช่อง Fernnymuk Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของวันนี้ที่เฟิร์นมา unbox นะคะ ก็ท่ามกลางสายฝนอาจจะมีเสียงฟ้าร้องแล้วก็เสียงฝนนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้มาดูกันว่าเฟิร์นได้อะไรมานะคะ ตื่นตื่นตื่นตาดา นี่ หลุยส์วิกตองหนึ่งถุงนะคะ ดูซิว่าเฟิร์นได้อะไรมานะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้จะเอามา unbox ให้ทุกคนดู เผื่อใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ โอเค ก็นี่นะคะก็จะได้มาเป็นกล่องใหญ่เลย ก็จะเป็นกล่อง magnet เหมือนเดิมนะคะ ก็เปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอ dust bag นะคะ โอเค มาดูกันนะคะว่าเฟิร์นได้ตัวไหนมาเอ่ย นี้เฟิร์นได้ที่ช็อปที่สยามพารากอนนะคะ พนักงาน เอส เอ เขาน่ารักมากเลย เขาบริการดีมากเลยนะ ถ้าถ้าเทียบกับที่เฟิร์นเคยไปมานะ กับสาขาอื่นนะคะ ก็มาดูกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ย พอดีเป็นรุ่นที่ขอบอกเกริ่นก่อนละกันเนาะ เป็นรุ่นที่แบบว่าเหมือนรักแรกพบอะค่ะ ก็คือตอนเข้าไปในช็อปอะแล้วพาพี่ที่ทำงานเขาไปซื้อกระเป๋าเนาะ เราก็เห็นมีคนนึงเขาสะพายมาในช็อปนะ ก็เลยถาม เอส เอ ว่าเอ๊ะรุ่นนั้นน่ะคือรุ่นอะไร เพราะเราไม่เคยเจอเลย เขาก็เลยบอกว่ารุ่นนี้เป็นคอลเลกชัน Spring สองพันยี่สิบสอง ของปีนี้เลย เพิ่งเพิ่งออกมา launch ตอนประมาณสัก ยี่สิบห้า มีนานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีวางขายในช็อปเลย ก็คือไม่มีให้ลองต้องสั่งออนไลน์เท่านั้น ตอนนั้นเราก็เลยแบบ ตอนนั้นเขาไม่ได้บอกว่าต้องสั่งออนไลน์ เขาบอกว่าไม่มีของเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีให้ลอง เราก็เลยได้การ์ดนามบัตรไว้อะค่ะ ก็เลย add ไลน์ไปบอกว่าถ้ามีสินค้าช่วยบอกทีนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ เขาทักมา มาดูกันนะคะ นี่ทุกคนตาทานี่มาดูลูกสาวคนใหม่ของเฟิร์นนะคะ ตัวนี้เป็นหลุยส์วิกตอง NéoNoé Damier Damier Azur นะคะ หรือ Azur ก็ได้แล้วแต่ ซึ่งเฟิร์นบอกก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยเฟิร์นไม่เคยสนใจกระเป๋า Damier Azur เลยเนาะ เพราะมองว่ามันเป็นสีขาวอะค่ะ อาจจะดูแลยากหรือเปล่า เห็นคนนั้นเขาสะพายแล้วแบบมันน่ารักอะเนี่ยคือใบมันเล็กปุ๊กปิ๊กมากเลยทุกคน อ่ะเฟิร์นมาให้รายละเอียดนะคะ ก็คือ Damier Azur นะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าทรง bucket หรือว่าถ้าทุกคนเพื่อนๆจะรู้ก็คืออยู่ในลาย NéoNoé ซึ่ง NéoNoé เนี่ยของหลุยเนี่ยจะมีหลายไซส์มากเลยนะคะ ที่ออกมาอยู่ประจำประจำเป็นลายที่เขาผลิตกันอยู่แล้ว ก็คือจะเป็น อ่า NéoNoé M ไซส์ M M นะคะ M M แล้วก็ B B นะคะ ซึ่ง แต่ไซส์ บี บี เนี่ย เฟิร์นไม่เคยเห็นลาย Damier Azur เลย หรือว่าลายพวกแบบ canvas อื่นๆเลย มันจะเป็นอีกหนังหนึ่งอะค่ะ เฟิร์นไม่แน่ใจมันอ่านชื่อว่าอะไรที่มันจะไม่ใช่ลาย monogram มันจะเป็นสีน้ำเงินบ้าง สีขาว สีชมพูอ่อน อะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่งพอเห็นตรงนี้แล้วก็เลยชอบ แล้วก็ทาง เอส เอ เขาก็ทักมาบอกว่ามีเข้ามาใบหนึ่ง แต่เฟิร์นก็แอบตอนนั้นก็เลย คิดในใจว่าเอ๊ะมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าในเมื่อเขาบอกไม่มีของแต่ทำไมพอตอนทุ่มหนึ่งไลน์มาบอกว่ามีของใจก็แอบคิดว่าเอ๊ะหรือมีใครสั่งเราไม่เอาหรือเปล่าแต่ก็เราก็ถือว่าเราไปดูสภาพแล้วเราโอเคแล้วก็ เอาเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าพอดีมีมาใบหนึ่งพอดีนะคะเฟิร์นก็เลยโทรไปถามจริงๆในแอปพลิเคชันของหลุยเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวนี้เป็นสินค้า pre-order แล้วจะสั่งจัดส่งให้ภายใน สิบสี่ วัน หรือเราจะเป็นนัดรับที่สาขาที่สะดวกก็ได้นะคะ แต่ไม่มีวางให้ลองในช็อปเลยอาจจะต้องติดต่อกับ เอส เอ นะคะ โอเค มาดูรายละเอียดนะคะทุกคนสิ่งที่เฟิร์นชอบมากที่สุดเลยก็คือตรงนี้ ตรง handle เขาอะค่ะเป็น cowhide สีขาว ตรงนี้ เอส เอ บอกว่า cowhide เนี่ยมันจะไม่ fade เหมือน cowhide หลุยทั่วไปนะคะ เพราะมันฟอกสีแล้ว แล้วมันก็จะเป็นการถักแบบเหมือนคล้ายๆสไตล์เอกลักษณ์เมซงด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นสีชมพูสลับกับสีเบจนะคะ น้ำตาล earth เอ่อสีพาสเทลนะคะ เนี่ยดูสิทุกคนน่ารักมากเลยดู handle นะ ตรงตัวจับนะคะ แล้วก็เป็น Gold Hardware นะคะ เป็นอะไหล่สีทองหมดเลย แล้วก็มีสแตมป์คำว่าหลุยส์วิกตองหมดเลยนะคะ ด้านข้างก็เหมือนกัน ด้านข้างก็สแตมป์หลุยส์วิกตองนะคะอ่ะมาดูทีละทีละหน้านะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะทุกคน ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง แล้วก็ด้านท้ายไม่มีหมุดนะคะ ส่วนด้านใน เดี๋ยวเฟิร์นเอาเอาตัวถุงนี้ออกก่อน ด้านในเนี่ย จะเป็นบุด้วยไมโครไฟเบอร์นะคะ เขาบอกแต่ว่าสัมผัสที่จับอะมันจะคล้ายๆเหมือน เหมือนกำมะหยี่อะค่ะ จะเป็นสีชมพูอ่อน สีดอกกุหลาบอ่อนเนาะ แล้วตัวข้างในเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นเอาสาย ก่อนนะคะ ตัวข้างในเนี่ยมันจะแบ่งช่องมานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวกระดุมแป๊กให้ตรงนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นสองช่องเลย คือมันน่ารักแล้วที่สำคัญคือกระเป๋าเบามาก เบามากเลยนะคะทุกคน แล้วก็สามารถรูดตรงนี้ได้ นี่ ก็คือเฟิร์นชอบทรงนี้มาก เพราะว่าทรงนี้เป็นทรงที่จุของแล้วกระเป๋ามันไม่เสียทรงมากอะค่ะ คือเฟิร์นเคยใช้ตัวนี้แล้ว เดี๋ยวนะคะ ให้ทุกคนดู นี่คือกระเป๋าปัจจุบันของเฟิร์นที่ใช้ประจำเลย ก็คือเป็นทรง bucket เหมือนกัน แบ่งเป็นสองช่องเหมือนกันนะคะ มีซิปรูด ซึ่งอันนี้ใหญ่มาก แล้วก็ใช้มาเกือบสองปีแล้วค่ะทุกคน แล้วก็สะพายไปมันก็คือแบบเป็น เป็น Gold Hardware เหมือนกัน รูดซิปได้เหมือนกัน ใส่ของแบบเฟิร์นเป็นคนใส่ของเยอะมากเลยนะ ก็เลยชอบกระเป๋าทรงนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่ของหลุยนะคะ อันนี้เป็นของ Espada แต่ทรงคล้ายคล้าย NéoNoé หลุย เอ็ม เอ็ม มากเลยทุกคน ก็จริงๆก็พอรู้ว่าตัวเองสะพายทรงนี้แล้ว ของหรือสัมภาระอย่างเงี้ยมันโอเค เราก็เลยเล็งว่าเออเราอาจจะซื้อทรง NéoNoé แต่ยังไม่เจอไซส์แล้วก็รุ่นที่ชอบนะคะ เพราะว่าอย่าง เอ็ม เอ็ม เนี่ยมันก็จะยาวเกินไป เกินสะโพกไป แต่ว่าพอมาเจอเจ้าตัวนี้ทุกคนมันเบามากเลย แล้วก็เวลาถือเนี่ยเราสามารถถือแบบถือคล้อง handle อย่างนี้ได้ด้วยนะทุกคน แล้วก็สะพายได้ อ่ะเดี๋ยวเฟิร์นให้ดูสะพาย สายเนี่ยก็เป็น Gold Hardware เหมือนกัน สแตมป์เหมือนกัน สามารถที่จะปรับสายได้เลยนะทุกคน อ่ะเฟิร์นเอาแบบเป็นอันที่เราจะใช้ประจำดีกว่า เพราะว่า cross body น่าจะไม่ค่อยได้ใช้ น่าจะสะพายไหล่มากกว่านะคะ ก็นี่ นี่นะคะ ปรับสาย ปรับสายได้เลย อ่า แล้วเราก็เอาฮุกตัวนี้มาคล้องกับห่วงนะคะ คล้องกับห่วง ทุกคนเข้าใจแล้วไหมอะว่าเฟิร์นทำไมถึงซื้อกระเป๋าสตางค์ Zoe Wallet ในคลิปก่อนหน้านี้นะทุกคน ก็คือเพราะว่าเจ้าใบนี้นั่นแหละ เพราะว่าไปคลอดเจ้าใบนี้ออกมา มันก็เลยต้องตามใบนั้นมานะคะ ทุกคนนี่ ทุกคนน่ารักไหม ให้ทุกคนดูนี่ มันน่ารักมากเลยอะทุกคน เนี่ยนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ด้านหน้า นี่นะ คือเบาลักษณะเอกลักษณ์ก็คือเบามาก ไว้เดี๋ยวเฟิร์นจะลุกยืนให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้คือออกใหม่เลยนะ ในเดือนมีนาปีนี้ แล้วก็ทาง เอส เอ เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าแคปซูล หมายความว่าจะเป็นลายที่ออกมาแค่คอลเลกชันอ่าสปริงเนาะ อันนี้ออกมาคอลเลกชันสปริง แล้วก็อาจจะ discontinue เพราะว่าไม่ได้ทำต่อจะเป็นแต่ละคอลเลกชันนะคะ เขาจะเรียกตัวนี้ว่าแคปซูล ถ้าอะไรที่ออกมาแบบเป็นช่วงๆ แล้วเดี๋ยวก็หมดไปนะคะ ก็น่ารักมากเลยอะทุกคน คือเฟิร์นอะชอบตรงนี้ มันลงตัวไปหมดเลย คือสีพาสเทล แล้วบวกกับสีขาว สีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็ Gold Hardware แล้วก็เป็นกระเป๋าที่แบบ คือมัน มัน มันเล็กอะแล้วก็เบามากเลยนะคะทุกคน กระเป๋าใบนี้ NéoNoé เนี่ย ความกว้างนะคะ อยู่ที่ อ้าว เดี๋ยวนะ ความยาว ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ความสูงก็อยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ สิบสาม เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าความสูง เอ่อ ความยาวของสายแนวตั้งเนี่ย ยาวที่สุดอยู่ที่ ห้าสิบหก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สั้นที่สุดอยู่ที่ สามสิบสาม นะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นให้รายละเอียดอีกทีนึงทีนี้ อันนี้ซื้อมาที่ช็อป พารากอนนะคะ ก็ออกจากช็อปเลย คือหลุยเขาก็ชอบขึ้นด้วยอ่ะ แล้วก็จริงๆเฟิร์นก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เอาไม่เอาดีนะ แต่ว่ามันก็เป็นทรงที่เราตามหา เรารอคอยอยู่ว่าตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี เพราะว่าตอนแรกถ้าไม่มีรุ่นนี้ออกมาเนี่ย เฟิร์นก็กะจะซื้อรุ่นที่เป็น NéoNoé บี บี ที่เป็นสีหนังสีน้ำเงิน แล้วก็ handle เป็นสีเหลืองอะค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เป๊กขนาดนั้น แล้วอันนั้นก็ออกมาได้หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ แต่พอตัว คอลเลคชัน สปริงตัวนี้ออกมา มันน่ารักมากเลยทุกคน อ้อ มาดูราคานะคะ ราคา ราคารุ่นนี้จริงๆมีหลายรุ่นเพื่อนๆไปเช็คในตัว เว็บไซต์ โอ้ ราคา ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ ราคาใบนี้นะคะ ก็ ราคาก็ มันน่าจะแพงกว่าพวก Neverfull เนาะ อันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ กระเป๋าตัว Damier Azur NéoNoe บี บี นะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเฟิร์นลองสะพายให้ทุกคนดู พื้นที่ก็จำกัดนิดนึงนี่นะคะ นี่ ทุกคนอันนี้ก็คือสะพายแบบว่า สะพายไหล่นะคะ คิดว่าน่าจะใช้ตรงนี้ทรงนี้มากกว่าสะดวกสบายเบามากเลยเบาแบบแทบไม่มีน้ำหนักเลยอะทุกคน นี่นะคะสะพายไหล่ จะออกมาเป็นแบบนี้ ความยาวก็กำลังดีเลยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ น่ารัก มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เฟิร์นต้องซื้อตัวนี้มาไงคะทุกคน ซื้อวันเดียวกันเลยนะ อันเนี้ย นี่ ก็เลยต้องซื้อโซอี้วอลเล็ตมาเพื่อมาใส่กับกระเป๋าสตางค์ เอ้ย เพื่อเอากระเป๋าสตางค์มาใส่กับตรงนี้นะคะ เข้ากัน เข้ากันมากๆเลยทุกคน นี่ อ่ะ นี่นะคะ ก็ปรับ ปรับสายได้ แล้วก็เอากระเป๋าสตางค์ใส่ไป เพราะว่าเราใช้กระเป๋าถือใบเล็กแล้ว เราก็ต้องใช้กระเป๋าสตางค์ใบเล็กด้วยนะคะ ก็นี่ น่ารักอ่ะทุกคน หรือเราจะ จะถือเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็ได้อย่างนี้ นี่ นี่นะคะ เห็นไหม นะคะ ก็ ถืออย่างนี้ก็น่ารักมากเลย อื เนี่ยค่ะ คล้องแขนอย่างนี้ไป น่ารักมาก หรืออีกแบบหนึ่งก็คือจะปรับสายเป็น cross body ได้นะคะ เราก็มา มาลองดูกันว่าเป็น เอ๊ะ เป็น cross body เป็นยังไง เราก็ปรับสายเลย ดึงกระดุมออกมาทั้งสองข้างนะคะ แล้วข้างบนเนี่ยเขาจะมี มีร่องกระดุมให้แป๊กมานะคะ แป๊กเสร็จแล้วปุ๊บ อ่า ถ้าสะพาย เดี๋ยวนะ เฟิร์น แบบว่าไม่ cross body ก็จะ อาจจะอยู่ต่ำไปสักนิดนึงเนาะ จะอยู่ตรงสะโพกตรงนี้ อืม อืม แต่ว่าถ้า cross body เนี่ยน่าจะกำลังดี นี่ อ่า cross body โอเคเลย cross body เลยนะคะ นี่เบามาก ขนาดกำลังดี ไม่ได้ยาวเกินไป แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่เราเอามือสามารถล้วงลงไปตรงนี้ได้เลยอะค่ะ เนี่ย เนี่ย โอ้ยมัน มันแบบ perfect มากเลยอะ แล้วมันเป็น เป็นขนาด mini size น่ารักน่ารัก สีแบบ สีแบบสบายตา ลูกคุณลูกคุณนิดนึง อันนี้เนาะ ก็เนี่ย cross body น่ารักมากเลย แต่ว่าเฟิร์นจะชอบ เฟิร์นชอบเป็น สะพายบ่ามากกว่า นะคะ สะพายบ่ามันก็จะ สะดวกต่อการใช้งานประจำวันมากกว่า อ่า เราก็แค่เลื่อน กระดุมมาตรงนี้นะคะ จริงๆ เฟิร์นลง YouTube ก็ไว้ให้เพื่อนๆที่กำลังลังเลหรือสนใจดู ดูก่อนตัดสินใจซื้อด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ขาย ไม่ขายในตัวในช็อปจริงๆอ่ะ เท่าที่เฟิร์นโทรไปสอบถามก่อนเฟิร์นไปรับใบนี้จริงๆอะค่ะ เฟิร์นลองโทรไปถามสาขาอื่น ว่าเอ๊ะตัวรุ่น เอ่อ NéoNoé ตัวนี้ค่ะ มีวางในช็อปไหม เพราะว่าสาขาที่พารากอนบอกว่าไม่มีให้ลอง ทีนี้สาขาอื่นเขาก็แจ้งบอกว่าในคอลเลกชันสปริงของ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เพิ่งขายตอนเดือนมีนาจะไม่มีลองในช็อปเลยนะคะ แล้วก็ต้องสั่งทางแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์เท่านั้น แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะไม่เห็นของจริงอะค่ะ เราจะไม่ได้จับไม่ได้ลองสะพาย แล้วก็คือเราต้องดูจากรูปแล้วเราสั่ง pre-order เอาเลย แล้วเขาจะมาส่งให้นะคะ หรือไปรับที่สาขาก็ได้ โอเค ก็เอาไว้เป็น อ่า reference ให้กับเพื่อนๆที่กำลังลังเลหรือว่าสนใจจะซื้อก็ให้ลองรีบสั่งนะคะ เพราะว่าถ้ารู้สึกว่าพวกคอลเลกชันเนี่ยหลังจาก launch ออกมาแล้วมันจะอยู่ประมาณสัก สาม เดือนเนาะ แต่เฟิร์นก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะผลิตลายเนี้ยเป็นแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร permanent ถาวรไปเลยหรือเปล่า เหมือนพวก Speedy Neverfull หรือเปล่า แต่เท่าที่ข้อมูลที่ได้จากจาก เอส เอ เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น เอ่อ มาแค่ช่วง คอลเลกชันเท่านั้นเนาะ ก็น่ารักดีเนาะทุกคน โอเค ก็คิดว่าจบคลิปเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย